ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครลับนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถเคลียร์ด่านหอคอยอนันต์ชั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบได้นะครับเป็นตัวอะไรไปดูกันครับ ก็ในเดือนนี้นะครับสำหรับเกม LINE Rangers นะหลายๆคนก็จะค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับในรอบนี้นะครับที่มาในเดือนนี้นะให้เราได้สุ่มกันเนี่ยก็เป็นเกียร์ลีโอนาร์ดนะครับที่ ถ้าคนที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับก็จะรู้ว่าเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยหลายๆชิ้นพวกเนี่ยพอหมดรอบไปนะครับไปรอบ collabo นะครับรอบจันทารอบอ่า คริสต์มาสนะครับหรือว่ารอบ collabo ต่างๆที่จะมาถึงเนี่ยเป็นอีเวนต์พิเศษเนี่ยพวกเกียร์ลีโอนาร์ดนะครับเนี่ยตระกูลลีโอนาร์ดทุกชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ในตู้อยู่แล้วนะครับคือเราอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับอย่างอาจเดือนหน้านะครับเป็นรอบ collabo นะครับเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยนะแปดดาวทุกชิ้นนะครับแล้วก็จะมีเจ็ดดาวเนี่ยก็จะแฝงอยู่ในตู้ collabo ไปด้วยนะครับอ่าเราก็ลองมาเลื่อนๆดูกันได้เลยว่าเนี่ยเจ็ดดาวลีโอนาร์ดเนี่ยเขาก็จะแฝงไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกียร์รอบลีโอนาร์ดรอบนี้นะไม่น่าเปิดนะครับเราไปลุ้นแบบเปิด collabo เปิดพวกเกียร์ summer เกียร์จันทราเกียร์คริสต์มาสแล้วออกมาดีกว่านะครับไปลุ้นแบบนั้นดีกว่าแต่แล้วแต่คนนะแบบบางคนโอ้โหผมตั้งธงเลยว่าเอ้ยอยากได้ นาฬิกาอ่านาฬิกาลีโอนาร์ดนะครับนี่อยากได้มากๆก็ไปเปิดช่วงตู้ buff ก็ได้นะครับเพราะว่านาฬิกาทุกคนก็อยากได้กันนะฮะเอาไปใส่ให้มายากลเอาไปใส่ให้ตัวแท้งอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็เดือนนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเลยนะครับส่วนตัวละคร Ranger นะครับถามว่าเงียบเหงาไหมก็เงียบเหงาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปกตินะครับที่เบื้องต้นเนี่ย skill ที่เราเห็นกันเลยว่าเฮ้ย ก็ไม่ค่อยได้น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับอย่างตัวละครมืดตัวหลักของเรานะเรียกได้ว่าเป็นบราวเอลสุนะฮะเอลสุอะไรกันบ้าง <laughs> นะก็เห็นนะครับอ่าเรื่องระยะ นี่ระยะอ่ะก็เห็นทางด้านระยะโจมตีสองร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นสายว่องไวก็ไม่น่าเปิดหากันแล้วนะฮะก็จะค่อนข้างเงียบเหงากันหน่อยนะฮะแต่เบื้องต้นนะครับในเดือนนี้จะมีแสงเก่ากลับมามืดเก่ากลับมาอย่างละสองตัวนะครับแล้วก็ สามสิบ นะวันที่ สามสิบ นะครับตอนสี่ทุ่มนะก็เข้ามาดูกันว่าจะมีแพ็กเกจอะไรที่น่าสนใจให้เรามาจัดการกันนะฮะอ่าตอนสี่ทุ่มนะวันที่ สามสิบ นะครับอย่าลืมเข้าเกมกันมานะฮะก็มาดูกันนะครับว่าแพ็กเกจจะมีอะไรนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะ repack แล้วนะครับเนี่ยอีกสามชั่วโมงกว่าๆก็จะ repack อีกสามชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยก็จะเป็นเดือนใหม่นะครับจริงๆแล้วของเดือนพฤษภาคมก็จะมีแพ็กเกจมาให้เราได้จัดกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันอ่ะก็พูดกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะเดี๋ยวมาพูดถึงเนื้อหาหลักในคลิปนี้กันเลยนะก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวละครที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครแรนะครับใครที่มาเล่นไม่ทันช่วงครบรอบเก้าปีนะฮะเออถ้าผมจำไม่ผิดเก้าปีน่าจะเก้าปีเนาะไม่น่าใช่ เก้าจุดห้า นะอ่ะใครที่มาไม่ทันนะครับรอบเก้านะครับหรือรอบพิชเชอร์นี่แหละนะครับเก้าปีก็จะไม่มีตัวละครโคนี่เชียร์ลีดเดอร์นั่นเองนะครับเป็นโคนี่เชียร์ลีดเดอร์คนดังอ่าพิเศษยังไงนะครับทำไมตัวนี้ถึงพิเศษยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะฮะแบบทุกคนจะตกใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเกียร์ให้ดูกันก่อนมีโจมตีกายพลังชีวิตนะครับที่เล่นกันหลักๆประมาณนี้มีรองเท้าลดแร่นะครับความเร็วต้านนะครับแล้วก็มีทางด้านเกียร์กุญแจปีกนางฟ้านี่ครับอ่ะไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันว่าพิเศษยังไงนะครับตอนนี้ผมได้เคลียร์หอคอยใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก่อนที่จะไปเคลียร์ผมต้องขอพูดเลยนะครับว่าเกมนะครับทำการปรับหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากบั๊กนะครับหรือว่าเกมตั้งใจอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะตั้งแต่ผมเคลียร์หอคอยตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงชั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยผมมองว่าเคลียร์ง่ายมากนะครับในมุมผมก็คือ ไอ ดี สมัครใหม่เนี่ยอย่างคนที่มีรูเดียสนะครับหรือว่าฟิตแม็กเนี่ยถ้าเคลียร์มาถึงด่านหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าเล่นง่ายจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตอนนี้ผมเหลือจำนวนเคลียร์ด่านอยู่ หนึ่งทับสาม นะครับในการเคลียร์ให้ดูนะเพื่อความไม่เห็นภาพชัดนะเดี๋ยวผมเล่นด่านบอสหนึ่งร้อยแปดสิบให้ดูกันก่อนนะอ่านี่เป็นโคนี่เชียร์ลีดเดอร์บางคนมองเฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเฮ้ยตัวเดียวจะผ่านเหรอไม่ผ่านหรอกนะฮะแต่หอคอยอนันต์ชั้นใหม่เนี่ยน่าตกใจนะครับนี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับตีไม่เข้าเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับแพ้ไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด่านบอสหนึ่งร้อยเก้าสิบกันบ้างนะครับว่าโคนี่เชียร์ลีดเดอร์ของผมเนี่ยเฮ้ยโปหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเกิดจากบั๊กหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูที่การปล่อย Ranger กันก่อนเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมปล่อย Ranger ผิดนะครับปล่อยไม่ทันขออีกรอบหนึ่งอ่ามันต้องปล่อยเลนกลางเนาะเดี๋ยวเราดูกันช้าๆดีกว่ามานี่ครับ อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง <laughs> พอดีกดคูณสอง auto ไว้นะครับเดี๋ยวปล่อยช้าๆให้ดูกันนะฮะอาจะได้เห็นกันเลยนะครับว่าเฮ้ย ผมตกใจทำไมผมถึงตกใจนะครับเพราะว่าผมจะค่อนข้างคุ้นชินกับหอคอยอันนั้นที่เล่นค่อนข้างยากและทุกคนดูนะครับด่านบอสหนึ่งร้อยเก้าสิบนะอ่ะเดี๋ยวทุกคนสังเกตดูบอสหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ ทีเดียวครับ ทุกคนเคยเห็นคลิปผมทำหลุยสะท้อนทีเดียวด่านบอสหนึ่งร้อยเก้าสิบโคนี่เชียร์ลีดเดอร์ทีเดียว ตายครับ จบแล้วฮะ ง่ายจริงๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยทีเดียวยิงทีเดียวบอสล่วงนะฮะเพราะฉะนั้น ใครที่เคลียร์มาถึงด่านหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับถึงชั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหอคอยเนี่ยลองมาเล่นกันดูนะฮะอ่ะก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวโคนี่เชียร์ลีดเดอร์เนี่ยไม่ได้มีการ bug นะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับที่ผมเอามาเล่นให้ดูก็เพราะว่าคุณจะใช้ตัวละครอันไหนก็ได้หนึ่งคุณใส่เกียร์ damage เข้าไปหน่อยสองอ่ะคุณอาจจะใส่ความเร็วเคลื่อนที่หรืออาจจะใส่เป็นเลือดหรือว่าเป็นหลบใส่เข้าไปเบื้องต้นคุณใส่ damage เข้าไปเล็กน้อยพอแล้วคุณตีบอสตัวนี้ยังไงก็ตายนะฮะ <laughs> แต่ผมเอาโคนี่ชีเลเดอร์มาทำให้มันแบบเป็นคลิปเฉยๆนั่นเองนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับโคนี่เชียร์ลีดเดอร์ตัวตึงที่ไม่มีใครสามารถหาได้ตีทีเดียวบอสหอคอยหนึ่งร้อยเก้าสิบตายครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้เฮฮากันนะฮะก็มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าเฮ้ยหอคอยชั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยไม่รู้ว่าเกมตั้งใจทำให้มันเป็นบั๊กไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอ้ยเกมเนี่ยเขาเกิดบั๊กหรือเปล่านะครับช่วงนี้อาจจะอัปเดตเยอะไงบั๊กไหมหรือว่าตั้งใจที่จะทำให้หอคอยเนี่ยง่ายขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นผลดีนะแต่ผมก็ย้อนให้แล้วนะครับว่าหลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบลงมาเนี่ยนะหอคอยเนี่ยก็ยังยากอยู่ความยากยังเท่าเดิมไม่ได้ปรับอะไรมาปรับก็แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบที่จะเห็นผลชัดจริงๆอ่ะคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ